ลำแล้วแล้วเพิ่นละกลับไปบ้าน
ค่ะ
กลับไปบ้านปู่ละนำไปเข้าฝัน
โอ
อืม
นำไป้เข้าฝันนางรำคนนั้นน่ะ
ครับ
ยับเข้ามาอีกจักหน่อยนะเจย่าบาดนี้ฝันว่าจังได
ฝันไปบอก ว่าอั่น เพิ่นถามว่าเป็นผู้ผู้ชายบ่แม่นเป็นผู้ชายว่าซั่นว่า
เออ
เป็นผู้เฒ่ามีอายุแน่แล้วล่ะว่าซั่น
เออ
เพิ่นละไปบอกเลขนางรำแปดแปดพะนะ
แปดพี่น้องเด้อค่ะสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ
มันมันนั่นเราก็ตัดเลยก็ได้ เอาหน่อยๆก็ได้
เมื่อนี้มาเจอ เจย่าลูกสาวแม่ปั่นเนาะค่ะเนาะ
เออท่านใดไปเออเอาโอเคเอาไว้ก็ได้
<laughs> ลูกสาวแม่ปั่นแต่ว่าเมื่อนั้นเข้าไปนั่นเลขแม่ปั่นบ่เข้าเด้เนาะ
แม่นเลขเราบ่เข้า
เลขแม่ปั่นบ่เข้าแต่ว่าเลขอันอยู่ในงานที่ว่าไปบวงสรวงน่ะแตกสามตัวบ่เจ๊
แม่น
แตกจังใดผู้ใดเว้าให้ฟังแหน่
แตกสามตัว อันหลังจากที่มื้อเฮามื้อนั้นเฮาไปงานบวงสรวงแม่นบ่
จ้า
ครับผม
ไปงานบวงสรวงมันสิมีนางรำไปรำหลายเด้
เออ
นางรำไปรำหลายบัดนี้นางรำผู้หนึ่งน่ะเป็นสาวน้อยอยู่
จ้า
ครับ
อื
อายุสิบกว่าปีนั่นล่ะมารำแล้วแล้วเพิ่นละกลับไปบ้าน
ม ค่ะ
กลับไปบ้านปู่ละนำไปเข้าฝัน
โอ
เออ
นำไป้เข้าฝันนางรำคนนั้นน่ะ
ครับ
ยับเข้ามาอีกจักหน่อยนะเจย่าบาดนี้ฝันว่าจังได
ฝันไปบอกว่าอั่น เพิ่นถามว่าเป็นผู้ผู้ชายบ่แม่นเป็นผู้ชายว่าซั่นว่า
เออ
เป็นผู้เฒ่ามีอายุแน่แล้วล่ะว่าซั่น
เออ
เพิ่นละไปบอกเลขนางรำแปดแปดพะนะ
แปดแปด
แม่น
อุ้ย
เขาเจ้าถือกจังว่าบอกหลายแหม
เขาถือจักแสน
หวยถือกหลายแสนอยู่เด้อสี่ห้าแสนพู้นน่ะ
ปา
แต่สะอ่อน
ดสะอ่อนแท้
เฮาล่ะบ่ได้ยินนำเพิ่นแหมบัดเลขออกแล้วบัดนี้เขาเจ้ากว่าสิได้ยินว่าติ
บ่า เออ
ครับ
ยายอยู่บ้านนั่นล่ะบ้านปู่คำพองนั่นล่ะแม่ป้านั่นน่ะโทรมาเว้าสู่อั่นยายอยู่เรือนฟังโทรมาเว้าสู่ยายปานฟังว่า
จ้า โอ้ เออ
เขาเจ้าถูกเลขหลายปู่นำไปบอกแปดแปดนั่นน่ะ
เออ โอ
ครับ
เพิ่นก็เลยกลับ้มารำบวงสรวง แบบว่าบ่ได้มีพิธีรีตองอีหยังใหญ่มากมายคือมารำถวายปู่ว่าเจ้าของน่ะถูกเลขนำปู่
เออเออ อื
มารำ
ม
บ่ได้จัดบายศรีอิหยังยากดอกคือมาแล้วก็รำ
เออเพิ่นถือแจ็คแสนผู้มาล่ำ
ผู้มาผู้ผู้มารำนั่นน่ะ
ค่ะ
ถูกสองแสนแล้วก็หมู่แม่เพิ่นหมู่ญาติพี่น้องเพิ่นน่ะมานำกันตั้งหลายคน
เออ ครับ
เออ ถือแจ็คแสน
โอ้ยรวมแล้วเป็นแปดล้านพู้นแล้ว
โอ
โอ้
้
เออเขาเจ้าได้หั่นน่ะ
เพิ่นได้โตงวดไปน้องวดเนี่ย
เอ้าอันเพิ่นมีเลขในใจอยู่เดะ
ครับ
บ้า
นางนางที่มารำนั่นล่ะ
อืม
เออ
ก็บ่รู้ว่าว่าเพิ่นสิมีเส้นอิหยังบ่เนาะ
ครับผม
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อของเพิ่นก็
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเนาะผู้เบิ่งเนาะ
จ้าแม่น
ครับ
เลาน่ะ มันผุดขึ้นมาในตัวเราในอันนั้นเรานั่นว่า
ฮะ
แปดหนึ่งเก้าพะนะ
ตัวใดก็
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้าเขาว่า
แม่น
โอ
อันนี้คือเขาชอบส่วน้ตัวใช่ไหมเจ๊
แม่นอันนี้เป็นเลขมักส่วนตัว
แต่ปู่คำพองนี่ยังไม่บอก
แม่นแต่ว่าเราก็ถ้ารอเบิ่งอีกก่อน
อืม เดี๋ยวให้พี่ยาตามให้หน่อยนะครับนะ
แม่นแม่นเดี๋ยวสิตามให้
เออเออเจย่าได้ตามให้
อันนี้เป็นเลข อันนี้เป็นเลขส่วนตัวของนางรำที่ว่านางรำมัก
ครับ อืมปก ปกติปู่คำพองเนี่ยจะมาเข้าแม่จำหรือว่าอะไรเนี่ยเนาะแต่รอบนี้ไปเข้านางลำ
แม่นมาเขาแม่จำ ไปเขานางรำ
นางลำเลยได้แปดแปด
แม่นางรำได้แปดแปด
ครับงวดนี้เลขชอบของนางลำคือตัวไหนนะครับ
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
แม่นแม่นื
อ ม
นางรำน่ะ
แปดหนึ่งเก้านะครับ
เป็นเลขมักส่วนตัวของนางรำเนาะ
ทีนี้แหละจะให้พี่ยาเป็นคนเป็นสื่อกลางสะพานบุญตามให้นะครับพี่ยาเนี่ยเป็นลูกสาวของแม่ปัน
แม่นจ้า
นะครับแม่ปันปู่คำพอง
จ้า
ผมก็นึกว่าปู่คำพองคงไม่ให้เรามั้งโอ้ที่ไหนได้ไปไปสิงนางลำ
เออ แม่น
โอ
เขานางรำ
้ ครับ
ใดก็เจ๊
อืม
แปดยังเกาะตัวใดก็นั่งร่ำให้เฮา
แปดหนึ่งเก้า
ครับ
หืม
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้า
เออที่ว่านางรำให้นั่นน่ะแปดหนึ่งเก้า
ครับ
แปดหนึ่งเก้าผิดหูยินผิดตีบ่หัน
แปดหนึ่งเก้า
เออ
แปดหนึ่งเก้าเนาะเฮาก็มาขยายเนาะแปดหนึ่งหนึ่งเก้า
แม่น
แปดเก้า
แปดเก้าอย่าลืมแปดเก้าเด้อ
แปดเก้าอุ้ยกลับหัวนำแน่ล่ะ
<laughs> อย่าลืมแปดเก้าแปดหกเด้อ
ฮะ
เออลืมได้ล่ะ
มักบ่ครับ
แปดเก้าไอ้มัก
พี่ยามักใช่ไหมเนี่ย
มักมัก
โอ
มันต้อ้งปีนหัวเด้
มักแปดเก้ากับแปดหก
อืม
มักแปดเก้ากับแปดหก
อันนี้มักส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าปู่คำพองนี่ท่านก็แม่นเหมือนกันเนาะ
แม่นเนาะโอ
แม่นเมื่อนั้น
อืม้
ย
นางรำมีหลายคนอยู่เด้
แม่น
ไปสิงผู้ใดล่ะโอ้ไปเข้าฝันผู้ใดล่ะ
อัน ไปเข้าฝันนางรำมันเป็นสาวส่ำน้อยอยู่ดอก
ครับ
แต่บ่รู้ว่าเฮาสิได้สัมภาษณ์นางนั้นบ่
อืม
อ่า
แต่ว่ามื้อนั้นไปสัมภาษณ์อันนางรำคนหนึ่งน่ะเกือบบ่ได้สามตัวแตก
อืม
หึ
เออ
เพิ่นบอกสามเจ็ดแปด
โอ
เพิ่นบอกตัว
นางรำ
้
ใด
นั่นน่ะ
ย
ก็อีกนางรำผู้หนึ่งน่ะ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
มันออกสามแปดแปด
มันออกสามแปดแปด
อ
เกือบสามตั
เออ
ื
ยัง
วเนาะ
ม
ว่าเกือบสามตัว
ค่ะ
นางรำที่เฮาไปสัมภาษณ์มื้อนั้น
ค่ะ
ครับ
โอ
เขาเจ้ามารำในงานน่ะ
้แสดง
บ่รู้ว่านางรำคนนี้วะนะ
ค่ะโอ
อืม้
แต่ว่าสะอ่อนผู้อันนางรำไปได้ผู้ละแสนสองแสนเนี่ย
แม่น
หลายสุดนี่เกือบล้านเลยเหรอครับ
แม่น
อ่าเฮาเฮาติดต่อเพิ่นได้บ่เจ้
ก็สิติดติดติดต่อผ่านทางยายทางพุ่นแล้ว
โอ้เพิ่นสิมาเว้าสู่หมู่ในวัดฟัง
เพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังแม่น
หรือไม่ก็ให้พี่ยาตามให้
โอ้จ้าให้พี่ย่าละตามให้เพราะว่าเฮาบ่รู้จักเพิ่นเด้
เนาะ ครับ
แม่นแม่น
เพิ่นสิมาอั่นบอกคนในวัดแต่ว่ายายเราก็ไปวัดประจำ
แม่น แม่น
อืมแต่ว่าเลขมักเพิ่นนี่มักแบบใดก็ค่ะ
เลขมักคือมักส่วนตัวของเพิ่นนั่นล่ะแปดหนึ่งเก้านั่นน่ะ
อืม
ก็ลองลองเบิ่ง
ค่ะเป็นมักส่วนตัวแสดงว่าเราก็สิได้เลขมากคือกันได้ฝันมากคือกันเนาะเลขสุดนี้ก็ได้
แม่น อือ
อันนี้เป็นแนวทาง
หรือว่าแม่นสิปู่มาบอกก็บ่รู้เนาะอันนี้เพิ่นก็เว้าว่าเป็น
เออ เฮาบ่ได้ไปเบิ่งมือบวงสรวงเด้มือเพิ่นมาแก้น่ะ
แม่น เออมื้อ มื้อเพิ่นมาแก้น่ะเราบ่ได้ไป
หรือสิเป็นเลขธูปเล่าบ่แล้วจุดธูปบ่
บ่แม่นนะถ้าถ้าเลขธูปนี่ก็ต้องมันเห็นหมด
อืม
อันนี้นางรำน่ะบอกว่าคือมักส่วนตัว
มักส่วนตัวแปดหนึ่งเก้า
เออ แม่นแม่น
กลับหัวนำ
กลับหัวนำ
เป็นแปดหนึ่งหก
แม่นแม่น
ยกให้แน่เลย เอานี่จิรอติดตามอยู่เด้อนางล่ำมันของเกยา
อ่า
นางล่ำปูคำพอง
นางรำ นางรำปู่คำพอง
เออ
อื
เพิ่นเพิ่น
ม
ไปฝันเอา
เพิ่นไปฝัน
หลังจาก
ปู่นำไปเข้าฝัน
เออ หลังจากบวงสรวงเนาะ
แปดแปดใช่ไหมครับ
แปดแปดได้แปดแปด
ได้แปดแปดอุ้ยแขนแขน
โอ้ผมก็นึกว่า
บ่ได้หลวงได้หลาย
เลขปู่คำพองไม่เข้าที่ไหนได้
อืม
เออ
โอ้ไปเข้า
เข้าแม่
เลขนางรำ
มันหลายคนเนาะเฮาบ่ได้นำแหมมื้อ
ไปเข้า
ใช่ใช่ใช่
น่ะนะเออ
นางรำหลายแฮงอีหลี
อาเจยกมาทั้งพีในจักบาทวะนี่
นางรำหลายแฮงมื้อนั้น
อืมค่ะนางรำหลายคนแต่ว่ามีนางรำผู้หนึ่งคนบ้านนั่นบ่จ้า
คนบ้านดุง
คนบ้านดุงพุ่นน่ะปาดบ้านดุงคือหมานแต่
แม่นคนบ้านดุงพู้นเดะ เออบ้านดุงหมานเด้อบางหั้นน่ะ
เออบ้านดุงหมานคักว่างั้นนี่สุดยอดเลยค่ะ พี่น้องเกย่ากะมาขายผลไม้เนาะ
จ้า
เบิดแตะว่าจ้ามื้อนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ <laughs> อันเห็นข่าว
โอ้ขายดีแล้วขาย ตอนแรกว่าจะเข้าไปหาในบ้านนะครับนี่
เออ เห็นข่าวว่า อันปู่คำพองแปดแปดน้ำบอกนางล่ำไปสอเจย่าก็นะว่าสั่น
เออ
ถ้า เอฟ ซี ตามฮอดตลาดเมืองทองเนาะค่ะเนาะส่วนแม่ปันนี่บ่สบายบ่ค่ะช่วงนี้
อันเราบ่สบาย
โอ้ก็เลย
แต่ว่าอัน
เราให้เลขบ่
อันตอนนี้เราให้มาหนึ่ง
โอ้
งวดนี้มาหนึ่ง
หนึ่งคัน <laughs> หนึ่ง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 
หนึ่งจังไดคือเฮ็ดจังซั่น หนึ่งหนึ่งจังซี่เอาเฮ็ดข้างไว้แน่เจ้
เออหนึ่งหนึ่งจั่งซี้
เจ็ดแต่
ไม่
เอ็งคือเฮ็ดจังซั่นเนาะ
หนึ่งหนึ่งล่าง
เออ
โอ
เฮ็ดบ่ทันเอาเอาอีก้แน่เอาอีกแน่แล้วก็หนึ่งอีกแน่
เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง
โอ้เลขหนึ่ง
เออแล้วก็สี่ลงเอาคือเป็นจังซั่นเนาะ
หนึ่งล่างไง
เนาะ
เออ
มาล่างบ่เจ็ดหนึ่งบ่
เออ
ระหว่างสั่นได้เจ็ดหนึ่งเด้อแต่แต่
เจ็ดหนึ่ง
ฮะ
แต่เรามักส่วนตัวเราก็คือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อันนี้ยายยายบอกมาแล้ว
แม่ปัน
แม่ปันใช่ไหม
คือมัก
อ
ครับนี่
ื
แม่น
ม
แต่ปู่คำพองนี่ต้องให้พี่ยาเป็นคนตามให้เนาะ
เดี๋ยวสิตามให้จ้า
จ้า
ครับส่วนเลข
เอาเอาแม่ปันน้ำแน่เจ็ดหนึ่งบ่เรามา
แม่น
อืม
สิไปหายายอยู่แต่เราอันแข็งแรงกันเดี๋ยวจะคอยคลิปหนาเนาะเจ็ดหนึ่งเนาะแต่เนาะมันสิปน
อ่า เอา
เออแม่น
กันเอา
ถ่ายคลิปขอยกอีกรอบนึงนะครับ
ค่ะ เอาแคปไว้นะคะ เอฟ ซี เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะก็หลายสำนักหลายอาจารย์ชมเพื่อความบันเทิงนะคะเด้อค่ะสำหรับผู้ใดชอบหยิบลอตเตอรี่หรือว่าอยากตามเลข ปู่คำพองไปเขาฟันนั่งล่ามให้พิมพ์ล่อไว้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อถ้า เอฟ ซี ล่อหลายคนก็สิตามให้ด่วนๆนะจ้าเมื่อนี้ขอบคุณเจยามากๆเนาะค่ะเนาะค่ะเจอเจยาอุดหนุนได้นะคะ ตลาดเมืองทองนะคะเพิ่นขายผลไม้ขอบคุณเจยาด้วยค่ะเด้อค่ะยกป้ายให้
ขอบคุณค่ะ
สิได้ติดตามเจยาละบัดนี้เนาะ